ความรู้สึกระหว่างหญิงชายช่างซับซ้อนนะ
พูดว่าซับซ้อนก็ซับซ้อน พูดว่าง่าย ก็ง่ายเหมือนกัน
คุณชายสร้างกวนมีประสบการณ์ขนาดนี้ คงจะต้องเป็นผู้มากประสบการณ์ หญิงสาวมากมายคงต้อง เจ็บจนแทบจะขาดใจแน่ๆ
แม่นางฉง ให้ความสำคัญกับข้าเกินไปหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่เช่นนั้นเหรอ
หากว่าข้า เป็นเหมือนกับที่แม่นางฉงกล่าวจริงๆ เป็นคนเช่นนั้น แม่นางฉง ยังยินดีคบหากับข้าไหม
ท่านใช่งั้นเหรอ ข้าไม่เชื่อหรอก พบกันใหม่ นี่ ทางเข้าของพวกท่านทำไมถึงมีดอกบัวได้ล่ะ
ดอกบัวสามารถเอามาทำยา ทำชาดื่ม ทำอาหาร พืชสัตว์จากหุบเขาจันทรา ล้วนเอามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น สิ่งที่เราต้องการในชีวิตล้วนแต่พึ่งพาตัวเองทั้งหมด ไม่เคยผูกมัดกับโลกภายนอก
อ่า
ตอนสร้างหุบเขาจันทราครั้งแรก ก็สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่ที่ห่างไกลความวุ่นวายหวนกลับสู่ความสงบสุข ไม่เหมือนตำหนักเพลิงอัคคีจัดหาอาวุธมากมายให้ทุกสำนัก เพื่อหลีกเลี่ยงภัยจากยุทธจักรที่เข้ามา
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณชายสร้างกูล
หืม
หุบเขาจันทราพวกท่านไม่มีสิทธิ์ฝึกวิทยายุทธเหรอ
พวกเขาทำสิ่งที่ควรจะทำ หุบเขาจันทราไม่เคยยึดติดกับเรื่องราวใดๆ ศิษย์ที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายของโลก เข้าสู่ความวิเวก
อ๋อ นี่ก็เหมือนกับท่านเลยนี่นา
จือเอ๋อ
ท่านพ่อรอง ท่านพ่อรอง
<laughs>
ท่านพ่อรอง ท่านอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ทำไมอยู่ที่หุบเขาจันทราได้ล่ะ
ไม่เจอกันนานหลายปีแล้วนะ
ท่านพ่อรอง หลายปีนี้ท่านไปอยู่ที่ไหนมา เจอเอ๋อตามหาท่านทุกที่ แต่ไม่ว่าหาอย่างไรก็หาไม่พบ เจอเอ๋อคิดถึงท่านเหลือเกิน ท่านสบายดีไหม
อืมพ่อรองสบายดี ไม่เจอกันหลายปีจือเอ๋อกลายเป็นที่รักของทุกคนไปแล้วยิ่งโตก็ยิ่งเหมือนพ่อเจ้า
อ๋อ ดังนั้น เป็นท่านที่ให้คุณชายสร้างกวนปกป้องข้ามาตลอด
หืม <laughs>
คุณชายสร้างกวน การออกแบบของหุบเขาจันทราช่างเลิศล้ำเหลือเกิน แต่ละต้นแต่ละใบราวกับมีความลับซ่อนอยู่ หากไม่ใช่ท่านที่นำทาง เกรงว่าข้าคงจะหลงทางแน่
แม่นางฉงไม่ต้องเกรงใจ คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวท่านเองเถอะ
อืม ไม่รู้ว่าตอนนี้ตำหนักเพลิงอัคคีเป็นอย่างไรบ้าง ข่าวลือของข้าคงแพร่ไปทั่วยุทธภพแล้ว พี่มู่หยวนจะต้องเป็นห่วงข้าอยู่แน่
แม่นางฉง ท่านเคยคิดไหมว่าบางครั้งคนที่เชื่อใจที่สุด กลับเป็นคนที่อันตรายที่สุด
หมายความว่าอย่างไร
ขอกล่าวตามตรง จากที่ข้าวิเคราะห์ คนทรยศของตำหนักเพลิงอัคคี เป็นไปได้มากว่าจะเป็น อุยเหวินมู่หยวน
เป็นไปไม่ได้แน่นอน พี่มู่หยวนเติบโตมาด้วยกันกับข้า เป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆของข้า บางทีคุณชายสร้างกวนอาจไม่เชื่อใจเขา แต่ข้ารู้ว่าพี่มู่หยวนจะต้องไม่ทำอะไรที่ไม่ดีต่อข้า หรือต่อตำหนักเพลิงอัคคีแน่นอน
แม่นางฉง เสียงเล่าลือในยุทธภพท่านได้ยินแล้ว หากข่าวว่าท่านตายเผยแพร่ออกไป อุยเหวินมู่หยวนจะต้องรีบขึ้นเป็นเจ้าตำหนักแน่ ท่านไม่คิดว่ามันค่อนข้างเร็วไปหน่อยเลย มองจากจุดนี้แล้ว เขาเป็นคนที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด ชัดเจนว่าเขาน่าสงสัยที่สุด
คุณชายสร้างกวน ท่านไม่รู้จักตัวตนพี่มู่หยวน เขาเป็นคนใจคอกว้างขวาง และตรงไปตรงมาที่สุด อีกอย่างข้ารู้จักเขาดี คนทรยศไม่ว่าเป็นใคร ก็ไม่มีทางเป็นพี่มู่หยวนได้ พวกเขาลือในยุทธภพนั่น ข้าไม่เชื่อแม้แต่คำเดียว
เข้าใจดี แม่นางฉง คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ วรยุทธ์ของอุ๋ยเหวินมู่หยวนนั้นสูงส่งเป็นเลิศ ท่านแน่ใจได้ยังไงว่าเขาจะยอมเป็นเบี้ยล่างตลอด เขาไม่คิดจะขึ้นมาแทนที่บ้างเลยเหรอ
พี่มู่หยวนไม่ใช่คนแบบนั้น เขาไม่ใช่ประโยชน์จากคนอื่น และเขาเคยบอกว่าจะคืนตำหนักอย่างในตอนนั้นให้ข้า เขาพูดคำไหนคำนั้น ไม่มีทางกลับคำเด็ดขาด
จะถูกหรือผิด พวกเราคงต้องรอดู ข้าก็หวังว่าแม่นางฉงจะพูดถูก ไปเถอะ ข้าพาท่านไปดูรอบๆ
夕阳染红河畔，倒映谁孤单？你一滴泪就能掀起波澜，江湖引来纷乱，心却想平淡。置身乱世之中，将永恒太难。
อ้า
อ้าวเฮ้ยอืมอ่ะ
เจ้าช่วยข้า
อ่ะ
ยกอันนี้ไปให้คุณชายสร้างกวน
นี่คือ
นี่คือชาบำรุง หากเขาถามขึ้นมาแล้วก็ เจ้าก็บอกว่านี่คือชาที่ข้าตั้งใจต้มให้เขาเป็นอย่างดี นะ รีบไปรีบไป
เจ้าหุบเขา อุ้ยเจ้าหุบเขา
นี่คืออะไร
คือนี่คือคือแม่นางฉงเท่านั้นเอามาให้ท่านน่ะ
เก็บไว้ดีๆ ยกออกไป
ขอรับ
ผู้อาวุโสหลิน ไม่ไปดูแม่นางฉง เหตุใดมาหาข้าที่นี่
หรือว่าเจ้าบรรลุขั้นสูงแล้วเข้ามาไม่ได้เลย
ท่านรู้ว่าข้าไม่ได้หมายถึงเช่นนั้น
เสี่ยวทู่ รู้ไหมว่าข้าชอบอะไรในหุบเขาจันทรา ท้องฟ้าแจ่มใส จันทราลอยมาพร้อมสายลมน่าเสียดายกลับถูกทำลายในชั่วพริบตา
ท่านหมายความว่าอย่างไง
เจ้าควรไปส่องน้ำดูตนเองดูว่าคิ้วเจ้าขมวดขนาดไหนแล้ว
ท่านแกล้งข้าอีกแล้ว
<laughs> ทำไมถึงไม่ดื่มชาที่จือเอ๋อชงให้
ไม่ใช่แบบนั้น
ชิมแล้วแต่ไม่ดื่มหรือว่าชามันไม่อร่อย
ชาของแม่นางฉง ที่จริงแล้วรสชาติ ดีจริงๆ
ในโลกนี้คนมากมาย คนที่ได้ดื่มชาที่จือเอ๋อชงด้วยมือนางคงมีไม่มาก
ชาที่แม่นางฉงชง ข้าไม่คู่ควรเอง
มีรสเปรี้ยวหวานขมเผ็ด หรือแบ่งตามคนสูงต่ำ
ชาไม่แบ่งแยก แต่ถ้าฝืนดื่มก็ไร้รส
จือเอ๋อของข้ายังเด็กนัก แต่ทุกคนอยากฆ่านาง ทางเดินของนางนั้นยากลำบาก ที่ข้าให้เจ้าเป็นผู้ดูแลนาง ข้อแรก เพราะเห็นว่าเจ้ามีคุณธรรมน่าเชื่อถือพึ่งพาได้ ข้อสอง เป็นเพราะพ่อเช่นข้าที่ขี้ขลาด ตัดไม่ขาดปล่อยไม่ลง ไม่กล้าเข้าสู่ยุทธภพ
ข้ารู้ดี ผู้อาวุโสคงมีเรื่องที่เจ็บปวด ทุกที่แม่นางฉงประสบ มีคนไม่หวังดี ข้าได้ส่งอู่มิ่งไปสืบแล้ว ท่านวางใจได้
เจ้าไม่รู้ โปร่งใสไปก็เท่านั้น
ข้ากับผู้อาวุโสไม่เหมือนกัน ท่านรู้จักยุทธภพอย่างทั่วถึง เมื่อคิดแล้วจะออกก็ออกได้ เมื่อคิดจะซ่อนก็ซ่อนได้ แต่ข้าไม่เหมือนท่าน ข้ามีภาระครอบครัวหนักอึ้ง และถูกพันธนาการไว้ ตัดกันไม่ขาด ทางข้างหน้าไม่แน่นอน ดังนั้นชานี้ ดื่มแล้วจึงไร้รส
ชาหนึ่งถ้วยทำให้ข้าเกิดความคิดมากมาย เป็นเพราะจือเอ๋อเป็นคนต้มเหรอ
ใช่
คุณชายสร้างกวน แล้วท่านพ่อรองของข้า ก่อนที่จะส่งท่านมาคุ้มครองข้า เขาได้บอกอะไรเกี่ยวกับข้าอีกไหม
เขาเคยพูดถึงชื่อของท่าน และวันเกิดของท่าน
อ๋อ ท่านถึงรู้ว่าข้าเกิดปีกระต่าย แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
ไม่มี
อืม เขาไม่ได้มอบหมายให้ท่านทำเรื่องพิเศษอื่นๆเลยเหรอ
ไม่มี ข้าไม่เคยถามเรื่องแม่นางฉง และจะไม่ถามเรื่องส่วนตัวของผู้อาวุโส ข้ารับปากเขาว่าจะปกป้องท่านเพราะเขามีบุญคุณช่วยชีวิตข้าไว้
บุญคุณช่วยชีวิตเขาเคยช่วยท่านงั้นเหรอ
อืม
คุณชายสร้างกวน ความจริงข้ามีเรื่องที่สงสัยมาตลอด ในเมื่อท่านเป็นบุตรชายของราชครูในราชสำนัก เหตุใดต้องมาเป็นเจ้าสำนักหุบเขาจันทราด้วยล่ะ
ท่านอยากรู้จริงๆเหรอ
อืม
ไม่บอกท่านหรอก
ท่านมีเรื่องอะไรที่น่าอายเหรอ ถ้าหากท่านไม่บอกข้า ข้าจะไปถามท่านพ่อรอง
ข้าหาทางออกไม่ได้แล้ว ได้ ข้าจะบอก ห้าปีก่อน ข้าถูกคนลอบทำร้าย ถูกคนตามฆ่า
เฮ้ยหยุดนะหยุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม ไม่ กล้าเหรอกล้าเหรอ ไม่ ไม่ โอ้โห เฮ้ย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 ไปเร็ว เอาละเข้าเร็วหนีเร็ว
เจ้าได้รับพิษแล้ว
นี่ท่านคือ ท่านให้ข้ากินอะไร
ยาเม็ดราชาพิษ นอกจากจะล้างพิษในร่างกายเจ้าแล้วจากนี้เจ้าจะไม่ถูกพิษอีก
ขอบคุณผู้อาวุโส
พูดเช่นนี้ท่านก็กินยาเม็ดราชาพิษด้วยเหรอ แล้วทำไมพวกนั้นถึงต้องตามล่าท่านทั้งวางยาพิษเพื่อกำจัดท่าน ศัตรูของบิดาท่านเหรอ ข้าได้ยินมาว่าในราชสำนักน่ะอันตรายยิ่งกว่ายุทธภพ เอาล่ะข้าไม่ถามต่อแล้วท่านเล่าต่อเถอะ
ต่อมา ข้ากับผู้อาวุโสผ่านมาที่นี่โดยบังเอิญ เห็นว่าที่นี่มีทิวทัศน์งดงาม ดังนั้น จึงตัดสินใจมาพำนักอยู่ที่นี่ ก็เลยมีหุบเขาจันทราในตอนนี้
ท่านได้พบท่านพ่อรองของข้าก็นับว่าโชคดีมาก
แต่หลังจากนั้นเมื่ออาการบาดเจ็บของข้าดีขึ้น ผู้อาวุโสจึงตัดสินใจอำลา
เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมากแล้ว บุญคุณที่ผู้อาวุโสช่วยชีวิต ช่างกวนโท่วไม่รู้ตอบแทนยังไงหากผู้อาวุโสไม่รังเกียจ หุบเขาจันทราห่างไกลจากโลกภายนอกทิวทัศน์งดงาม ไม่เช่นนั้นผู้อาวุโสอยู่ที่นี่เถอะ ข้าพร้อมรับภาระทุกอย่าง ดูแลท่านตลอดชีวิต
คิดจะดูแลข้าจนแก่ได้ไหวนะข้ารับไม่ไหวหรอก
ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ข้าแค่คิดว่าจะพยายามเต็มที่เพื่อตอบแทนบุญคุณท่าน
<laughs> เจ้าเป็นเด็กดีที่รู้จักตอบแทนบุญคุณ ยื่นมือมาให้ข้า เจ้าเหมาะกับการฝึกยุทธ บอกเข้ามา ใครโหดร้ายทำลายวิทยายุทธเจ้า เจ้ามีพรสวรรค์ในการฝึกยุทธ เอาอย่างนี้ไหม ข้าจะถ่ายทอดวิทยายุทธที่ข้าฝึกมาให้เจ้า ถือว่าเป็น ของขวัญพบหน้าเถอะ
ผู้อาวุโส นี่ท่าน เขาเอาพลังครึ่งชีวิตมาถ่ายทอดให้ข้า ข้าถึงได้มีพลังมาถึงทุกวันนี้
ท่านพ่อรองของข้ามีชีวิตที่ไม่ยึดติดและไม่ยอมถ่ายทอดพลังครึ่งชีวิตให้ท่านแสดงว่าเขาเชื่อใจท่านมาก
ท่านเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด ดังนั้น
心口刻下
แต่ว่า ท่านพ่อรองคุณชายสร้างกวน ช่วงหลังมานี้เขาดูเหมือนจะหลบหน้าข้าเลย ข้าไม่รู้ว่า ข้าทำอะไรผิดและเขาไม่พอใจข้าตรงไหน แต่ข้ารู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าในใจของเขานั้นเจ็บปวด ข้าไม่สามารถปลอบใจเขาได้ มองเห็นเขาปวดใจ ข้าเองก็ปวดใจไปด้วย ท่านพ่อรอง ท่านว่า ความรู้สึกนี้คือรักหรือเปล่า
你祝福的心是温柔的陷阱
ท่านพ่อรองท่านพูดบ้าง คุณชาย
แม่นางฉง ที่ท่านพูดเมื่อครู่ ข้าได้ยินหมดแล้ว
อ่าเออ ได้ยินแล้วก็ดี ถึงอย่างไร ข้าก็พูดให้ท่านฟังอยู่ดี
วันก่อน ยังไม่ได้ขอบคุณท่านที่ชงชาให้ วันนี้ ก่อนอื่นต้องขอบคุณในความจริงใจ เพียงแต่ ข้าน้อยไม่เหมาะสมคู่ควรกับท่าน หากท่านจริงใจต่อข้าจริง โปรดอย่าได้บังคับกันเลย
หมายความว่าอย่างไรกัน แล้ว ที่ท่านช่วยข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ปกป้องข้า มอบของให้ข้าให้ยาเม็ดราชาพิษเสี่ยงชีวิตเพื่อข้า ไม่ใช่เพราะว่าท่านชอบข้าหรอกเหรอเป็นเพียงเพราะ เพียงเพราะตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตเหรอ
ตอนนี้ข้า แค่อยาก ปกป้องแม่นางให้ปลอดภัย ส่งท่านกลับตำหนักเพลิงอัคคี ภารกิจก็ถือว่าเสร็จสิ้น
เพียงแค่นี้เหรอ เช่นนั้น ท่านกล้าพูดหรือไม่ว่าท่านไม่เคยมีใจให้ข้าฉงเสวี่ยจือ ตั้งแต่แรกจนจบนะ ท่านแค่พูดออกมาเถอะ แล้วข้าจะปล่อยวาง จะไม่รบกวนท่านอีก คุณชายสร้างกวนท่านพูดสิ
ไม่ต้องพูดแล้ว แม่นางชง ข้าสร้างกวนโทษ ไม่มีความรู้สึกใดๆ ต่อฉงเสวี่ยจือเลย ไม่แม้แต่จะคิดเลย ที่ข้าทำทุกอย่างเพื่อท่านก่อนหน้านี้ เพียงเพื่อตอบแทนบุญคุณผู้อาวุโสหลิน หากในอดีต หากมีอะไรไม่เหมาะสม ต้องขอโทษท่านด้วย
เช่นนั้นดูแล้ว คงเป็นข้าที่คิดมากไปเอง เช่นนั้น ใน ในเมื่อคุณชายสร้างกวนไม่ได้ชอบข้า ข้าจะไม่รบกวนท่านอีก หวังว่าคุณชายสร้างกวน ท่านจะเข้าใจจิตใจ ที่แท้จริงของตัวเอง
那独守轮回的人注定是我。